คนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในระบอบประชาธิปไตยแบบบกพร่อง ซึ่ง 41% ของคนทั้งโลกรองลงมาอยู่ในกลุ่มเผด็จการ เรามีทั้งหมด 167 ประเทศ ประเทศไทยอยู่ตรงไหนของการจัดลำดับทั้งโลก สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Somchai ศรีสุทธิยากรครับ วันนี้มาพูดคุยกันถึงสิ่งที่เรียกว่า ดัชนีวัดความเป็นประชาธิปไตย หรือ Democracy index มาดูว่ามันคืออะไร แล้วก็เมื่อประเทศไทยเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆในโลกนี้แล้วเนี่ยเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ เริ่มต้นครับ หน่วยงานที่มีบทบาทในการวัดดังกล่าวเนี่ยเป็นนิตยสารสื่อมวลชนละ ชื่อ TheEconomist TheEconomist เนี่ยได้ทำการวัดในเรื่องราวดังกล่าวอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีคศ 2006 รายงานฉบับล่าสุดคือ 2020 นะครับ ซึ่งเท่ากับว่ามีการวัดอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาถึง 14 ปี การวัดดังกล่าวเนี่ย พยายามที่จะแบ่งประเทศออกมาเป็นกลุ่มๆครับ กลุ่มที่1เนี่ยเรียกว่าเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ กลุ่มที่2เนี่ยเรียกว่าประชาธิปไตยบกพร่อง คืออาจจะมีบางส่วนนะครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์อย่างเต็มที่ไม่เต็มใบแหละ กลุ่มที่3เนี่ยเรียกว่าเป็นระบอบผสม นั่นก็คือจะมีลักษณะการที่ กึ่งประชาธิปไตยแล้วก็กึ่งเผด็จการ ส่วนกลุ่มสุดท้ายเนี่ยเป็นกลุ่มที่อาจจะแย่หน่อย ถือว่าเป็นกลุ่มซึ่งอยู่ในการปกครองแบบระบอบอำนาจนิยมหรือเผด็จการครับ การวัดดังกล่าวเนี่ยเขาก็จะมีตัวชี้วัดทั้งหมด 60 ตัว แบบสอบถาม 60 ข้อ แต่ละข้อเนี่ยก็จะมีคะแนนประเมิน 0 คือไม่มีเลย 0.5 คือมีเรื่องนั้นสักครึ่งหนึ่ง ส่วน 1 คือมีคะแนนเต็มในเรื่องนั้น ได้คะแนนมาเท่าไหร่ ก็จะมาทำเป็นสเกล ปรับเป็นสเกลคะแนน 0 ถึง 10 คะแนน แล้วก็แบ่งการประเมินออกเป็น 4 กลุ่ม 60 ข้อดังกล่าวเนี่ยแบ่งออกเป็น 5 หมวดหมู่ หรือเป็นองค์ประกอบ 5 ประการในการประเมินคืออะไรบ้าง 1 ก็คือเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการเลือกตั้ง แล้วก็การยอมรับในความหลากหลายนะครับ อันที่2เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสรีภาพของพลเมือง 3 เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของรัฐนะครับ ว่ารัฐเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีมากน้อยเพียงไร แล้วก็4เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน แล้วก็ 5 เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมทางการเมืองนะครับ อันนี้คือ 5 เรื่องที่ประเมินกัน ผลการประเมินอย่างที่ว่าไว้ครับแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม 4 กลุ่มดังกล่าวเนี่ยแบ่งตามคะแนนประเมินอย่างไรมาดูกัน ถ้าคุณได้เกินกว่า 8 ขึ้นไปจนถึง 10 เนี่ย ถือว่าสมบูรณ์ละ เรียกว่าเป็นกลุ่มที่เป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์ กลุ่มที่ 2 ครับ คือถ้าได้เกิน 6 แต่ถึง 8 คะแนนนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เป็นประชาธิปไตยบกพร่อง กลุ่มที่ 3 เกินกว่า 4 ถึง 6 ครับ กลุ่มนี้เรียกว่าเป็นกลุ่มกึ่งประชาธิปไตยกึ่งเผด็จการ กลุ่มถัดไปนะครับ สุดท้ายก็คือได้น้อยกว่า 4 คะแนน กลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเผด็จการอำนาจนิยมครับ ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแบบเต็มใบเนี่ยมี 23 ประเทศ คิดเป็น 13.8% ของประเทศทั่วโลก แล้วก็ครอบคลุมประชากรเพียงแค่ 8.4% ของประชากรทั้งโลกแค่นั้นเอง กลุ่มที่ 2 ที่เรียกว่าเป็น fraud democracy เนี่ย เป็นประชาธิปไตยแบบบกพร่อง กลุ่มนี้เยอะ 52 ประเทศนะ แล้วก็จะครอบคลุมประเทศทั่วโลกเนี่ยถือเป็น 31.1% ครอบคลุมประชากร 41.0% ของคนทั้งโลกนะครับ กลุ่มที่ 3 ที่เป็นไฮบริด ไฮบริดคือระบอบผสม กึ่งประชาธิปไตยกึ่งเผด็จการ ก็จะมีถึง 35 ประเทศ แล้วก็จะมีประเทศคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะร้อยละก็คือ 21% ของประเทศทั่วโลก ครอบคลุมประชากรเท่าไหร่ 15% ของคนทั้งโลกครับ กลุ่มสุดท้ายเนี่ยกลุ่มที่เรียกว่าเป็น authoritarian ก็คือกลุ่มที่เป็นเผด็จการอำนาจนิยม กลุ่มนี้เยอะเหมือนกัน 57 ประเทศนะครับ แล้วก็คิดเป็น 34.1% ของประเทศทั่วโลก แล้วก็ครอบคลุมประชากรถึง 35.6% ของคนทั้งโลกครับ เท่ากับว่าอะไรครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในระบอบประชาธิปไตยแบบบกพร่อง ซึ่ง 41% ของคนทั้งโลกรองลงมาอยู่ในกลุ่มเผด็จการ น่ากังวลเหมือนกันนะครับ นี่คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น มาดูสิครับ 5 ประเทศแรกที่รับการประเมินออกมาว่าดีมากๆเลย เป็นกลุ่มที่เป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์ อันดับ 1 นอร์เวย์ครับ โอ้โห คะแนนไปถึงเท่าไหร่ 9.81 นะฮะ สูงมากเลย อันดับ 1 รองลงมาก็เป็นไอซ์แลนด์ เป็นสวีเดนนะเป็นนิวซีแลนด์นะครับ แล้วก็เป็นแคนาดานะครับ นี่คือ 5 ประเทศแรกที่มีคะแนนค่อนข้างสูง เพราะนั้นถ้าเราอยากจะดูแบบอย่างว่าประเทศไหนเป็นประชาธิปไตยเนี่ยต้องไปดูจากประเทศต่างๆเหล่านี้ว่าเขามีกระบวนการวิธีการต่างๆ เป็นอย่างไรบ้างที่น่าสนใจจะได้มาเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบแก่ประเทศไทยได้ ดู bottom 5 บ้าง bottom 5 ก็หมายความว่ากลุ่มที่ได้คะแนนน้อยที่สุด โลสุดนะ 5 ประเทศที่อยู่โลสุดได้แก่ประเทศอะไรบ้าง อันดับหนึ่งท้ายสุดเลยนะ ก็คือ North Korea ครับ ก็คือเกาหลีเหนือ อันนี้ได้แค่เท่าไหร่เอง 1.08 ถัดขึ้นไปก็จะมีคองโกนะครับเซ็นทรัลแอฟริกันนะซีเรีย แล้วก็ชาดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น 5 ประเทศรั้งท้าย อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหนของการจัดลำดับทั้งโลก เรามีทั้งหมด 167 ประเทศ ประเทศไทยอยู่อันดับที่ 73 ได้คะแนนประเมินเท่ากับ 6.04 ครับ คะแนนดังกล่าวเนี่ยไม่เยอะ จัดอยู่ในกลุ่มที่ 2 นะ คือกลุ่มที่เป็นประชาธิปไตยบกพร่องนะฮะ แต่คุณดูสิครับว่าอยู่ตรงไหนของกลุ่ม มันอยู่ท้ายๆกลุ่มเลย ท้ายๆของตาราง อีกนิดเดียวตกกลุ่มนะฮะ เพราะคะแนนตัดคือ 6 ประเทศไทย 6.04 ก็คือผ่าน เรียกว่าฉิวเฉียด ขยับอีกนิดเดียวได้ตกเลยนะ กลายเป็นกลุ่มที่เรียกว่ากึ่งประชาธิปไตยกึ่งเผด็จการ ดูในอดีตครับประเทศไทยเป็นยังไง ในอดีตนั้นเราก็อยู่แถวๆนี้แล้วครับไม่ได้ขยับขึ้นไปมากสักเท่าไหร่ สูงสุดเนี่ยเคยได้ 6.81 ในปี 2008 แล้วก็มีอยู่หลายปีทีเดียวที่เป็นตัวแดงๆก็คือตกกลุ่มไปอยู่กลุ่มที่ 3 ที่เป็นกลุ่มกึ่งประชาธิปไตยกึ่งเผด็จการก็คือจังหวะที่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นในประเทศไทยนั่นเอง ดัชนีดังกล่าวเนี่ยมีความหมายความสำคัญอย่างไรครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวชี้วัดที่ชาวโลกเขาใช้ในการวัดว่าประเทศของคุณเนี่ยเป็นประชาธิปไตยมากน้อยเพียงไร ประเทศไทยก็เอาตัวชี้วัดดังกล่าวเนี่ยมาใช้ในการวัดในการประเมิน ถ้าใครดูแผนยุทธศาสตร์ชาติใครดูรายงานผลการทำงานตามแผนปฏิรูปประเทศที่คณะรัฐมนตรีส่งให้กับทางรัฐสภา ในหมวดของความสำเร็จในการปฏิรูปทางการเมืองเขาใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัววัดเอาตัวนี้เลยเป็นตัววัดในแผนปฏิรูปทางการเมืองแล้วก็บอกว่าสารภาพว่าประเทศไทยนั้นได้เพียงแค่ 6.04 และก็ตั้งเป้าหมายว่าจะต้องทำให้ขึ้นมาเป็น 6.75 ในปี 2 ปีข้างหน้านี้ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบนะครับว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ เอาละครับอันนี้ก็คือเรื่องราวความเป็นมาของสิ่งที่เรียกว่าดัชนีวัดความเป็นประชาธิปไตยและเราก็เห็นนะครับว่าประเทศไทยนั้นยังไม่ดีนักก็คงเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือต้องช่วยกันครับว่าจะทำอย่างไรเพื่อยกระดับประเทศไทยไปสู่ประเทศที่มีความเป็นประชาธิปไตยได้มากกว่านี้ครับ คลิปวิดีโอทำนองนี้นะครับผมจะมีอยู่ใน YouTube ช่อง Somchai Channel นะครับสนใจก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ครับขอบคุณครับ